โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Last อ้าวไม่ใช่ Badlanders นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่จะมาสอนอ่าไม่สอนเดี๋ยวมาบอกนะครับผมอ่าการอัปเดตใหม่เมื่อวานนี้นะครับผมอ่าอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมมีนะครับมีสิ่งของมาใหม่หลายชนิดนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ๆนะครับของที่เพิ่มเข้ามานะครับมันมี scope แล้วก็มีพวกอะไรหลายๆอย่างครับวันนี้พี่จะมาพูดเรื่อง scope ก่อนนะครับผม scope นะครับมีเข้ามาใหม่ทั้งหมดอ่าหกเอ้ยห้าชิ้นนะครับผมมีทั้งหมดห้าชิ้นที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจากของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับผมเป็น option ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกห้า option นะครับผมอ่าแล้วก็อัปเดตมีนะครับผมมีเพิ่มเติมมาอีกหน่อยนึงนะฮะอ่าร้านค้านะครับผมอ่าน้องๆมาที่ร้านค้านะครับก็ของชิ้นนี้นะครับเนี่ยสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับเป็นการ reset นะครับเหมือนเหมือนเป็นการรีนะครับของอ่าพวกประวัติอะไรของเรานะครับผมอันนี้เป็นเพิ่มเพื่อนนะครับอ่าเพิ่มเพื่อนจากหนึ่งร้อยคนที่มีปกติเพิ่มมาอีกห้าสิบคนนะครับผมก็ใครสนใจอยากจะรีก็จัดไปแล้วกันครับอ่ะไม่การเสียเวลานะเรามาคุยเรื่อง scope กันเลยดีกว่านะที่ต้องเข้ามาในตลาดนะครับไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะมาดูแล้วกันอ่ะชิ้นแรกนะครับนี่นะครับผมเป็นออฟนี้นะครับอ่าออฟสีเหลืองที่ติ๊กไว้นี่เลยนะฮะโอเคออฟนี้นะครับผมเขาบอกว่าเพิ่มความเสียหายกับขากับขานะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและทำให้ศัตรูช้าลงนะครับช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจำเป็นเวลาห้าวิก็เหมือนอ่ากระสุนเสพติดนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามีผลกับขาเท่านั้นถ้าเรายิงยิงไม่โดนขาก็จะไม่มีผลอ่า stack นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้านำไปใช้รวมกับอ่าการพวกเจาะเกราะหรืออะไรเพิ่มขึ้นมันก็อาจมีผลนะครับผมมีผลช่วยแล้วก็ปลายปลายที่ยิงนะครับปลายที่ยิงอะไรนะยิงตัวนะครับผมสร้างความเสียหายยิงตัวนะนะระเบิดทรงพลังนั่นแหละครับก็จะมีผลมากขึ้นนะเพราะว่ายิงตรงไหนก็แตกนะครับผมว่ายิงขายิงหัวนะไอ้ยิงขาเลยยิงตัวยิงตัวนะครับยิงตัวมันจะเพิ่มตอนนี้รู้สึกจะเพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับการยิงตัวนะครับอ่า เอาก็ยัง แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมครับ ระเบิดทรงพลังนะครับ อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิม ก็จะมีผลมากเลยถ้าสำหรับใช้สโคปชนิดนี้นะครับ ในการยิงขานะฮะ อ่า ต่อมานะครับผม สโคปต่อไป อ่า สโคปชนิดนี้นะครับผม อ่า สร้าง เอ้ย ไม่ใช่สร้างสิ เขาบอกว่าลดเวลาในการ กำหนดขอบเขต สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายหัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ่อ ลด ลดเวลาขอบเขตเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เออ เปิดสโคปไวขึ้นหรือยังไงนะ ว่า อ่า เอาไปแปล มันก็แปลเป็นแบบนี้นะครับผม เออ ก็ต้องรอนะครับ รอให้มัน อัปเดตใหม่นะครับ เป็นภาษาไทยก็ มาอธิบาย ความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ว่ามันประมาณนี้นะครับผม อ่ะ พี่ว่าน่าจะเพิ่มในการเปิดสโคปนะ กำหนดเวลาขอบเขต มันคืออะไรวะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็เราไปดูต่อไปนะครับ สโคปซีดีนะครับผม อ่า เพิ่มความเสียหายกับการยิงแขนและขานะครับ อันนี้คือสองอย่างเลยนะครับ ยิงแขนและขานะครับผม อ่า ยิงแขนหรือขาก็ได้นะครับ เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบ นะครับผม เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็จะเพิ่ม damage damage เพิ่มขึ้นนะครับ ในการยิงส่วนใดส่วนหนึ่งนะ เออ เหมือนคลิปที่แล้วที่พี่ลงไปนะครับ ยิงแขนนะครับผม ยิงแขนมันก็สามารถที่จะยิงได้ เพราะว่า เกาะมันไม่มีนะครับผม มัน อ่า ดูดูแล้วจากที่เล่นมานะครับ การยิงตัว ยิงแขน ยิงขานะครับ มันสร้าง damage ไม่เหมือนกันนะครับ ยิงตัวเพราะว่าตัวมีเกราะนะครับ ขากับแขนมันไม่มีเกราะนะครับ มันถึงมี option ของเกราะที่บอกว่า อ่า ลดครับ ลดความเสียหายที่แขนนะ อ่า มัน จึงทำให้มี scope ชนิดนี้ออกมานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ เราไปดู ต่อไปนะครับผม อ่า ตรวจจับมีชีวิตก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แกนสถานะนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ เขาบอกว่า ยิงแขนนะครับ ยิงแขนนะครับ สร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และลดการกระจาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ อันที่กระจายเนี่ยมันลด ลดเวลาขอบเขต ลดเวลาขอบเขตกระจายนะครับ ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ข้อที่น่าจะเข้าใจคือการกระจายนะครับ การกระจาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม มีการหดตัวอะไรของศัตรูด้วยนะ ก็ อันนี้ อธิบายได้ประมาณเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้มันเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ ตอนนี้เขายังไม่อัปเดตภาษาไทยเข้ามานะ ก็มาอธิบายให้ น้องๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ที่มาอธิบายงูปลาปลาไปแล้วกันนะครับ ว่าพอจะ เลือกใช้ scope ชนิดใดได้บ้างนะครับ ต่อมานะครับผม อันนี้ก็เป็นการจับนะครับ จับ การเคลื่อนไหวนะครับ ความร้อนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หนึ่งร้อยเมตรนะครับผม ก็เป็นแบบเดิมแหละ แต่มันหัวข้อมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็สูตรเล็งความร้อนนะครับผม สูตรเล็งความร้อนนี่คือกรณีเจอศัตรูนะครับ ศัตรูไม่ขยับ หรือเดินไม่ หรือนิ่งๆ นอนนิ่งๆ ก็สามารถเห็นศัตรูนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้นะครับ มันจะ ศัตรูต้องเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ มันถึงจะ จับนะครับ จับความร้อนนะครับ เอต่อมา ว่าค่าซุ่มยิงเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผม อ่า โดนจุดอ่อน วิเคราะห์จุดอ่อน ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผม ต่อมา option ล่างล่างสุดเลยนะครับผม อ่ะ option ที่แพงนะครับผม ทำไมถึงแพง สร้างความเสียหายลำตัวนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เฮ้อ แล้ว scope อันนี้ก็ยังแพงนะครับ เพราะเพิ่มจุดอ่อนด้วย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า โดนจุดอ่อนนะครับ โดนจุดอ่อนก็คือการยิงหัวนะครับ แต่ก่อนมันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า scope ชนิดนี้เลยแพงครับ ก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่เนี่ย ยิงหัว ยิงหัวห้า เอ้ย ยิงลำตัวนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่ปลาย ปลายระเบิดทรงพลังด้วยก็เป็น เท่าไหร่เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยิงหัวครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห จะเลยใน scope อันนี้นะ และ scope อันนี้นะครับผม damage ด้านล่างนะ สีขาวนะ ยิงหัวแล้ว เอ้ย ยิงลำตัวแล้วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการ ใช้ความทนทานของเกราะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำลายเกราะเพิ่มไปอีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับมันมี เนี่ยมันมีมาใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่ จะมาอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นตอนเย็นเลยนะครับผมอาจจะเย็นนี้นะ อ่าคลิปนี้อาจจะลงวันที่ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเช้านะครับผมก็รอ ชมคลิปต่อไปนะครับเป็น อ่าเป็นปลายปืนนะครับผมปลายปืนแล้วก็แม็กเลยถ้ามันสั้นเกินไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมว่าเลือกใช้กัน ให้ถูกต้องนะครับถูกสถานการณ์นะครับการใช้สโคปนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบยิงไม่โดนหัวเลยนะครับยิงโดนแขนโดนขาชอบยิงขา อ่ะหมอบยิงเนี่ยจะโดนขามากกว่าเนี่ย สร้าง damage ได้เนี่ยเรานะครับใช้ scope ชนิดไหนนะครับอ่ะ เราต้องดูตัวเองว่าเราชอบยิงโดนจุดไหนมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อการ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอ้อเงียบสงัดนะครับเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่า แต่ก็ยังมีผลนะยังมีผลในการที่จะย่องเข้าไปอยู่แต่ศัตรูจะได้ยินนะครับได้ยินนะ แต่เขายังจับทางไม่ถูกนะครับว่าศัตรูมาทางไหนเขายังจับทางไม่ถูกนะแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันก็ยังรู้ว่ามีคนอยู่ในตึกเราเดินเข้าไปเขาจะรู้ว่าเรามีเราเข้าในตึกแล้วนะเพราะว่า จากการย่องแต่ก่อนนี้เงียบเลยนะครับตอนนี้มันไม่เงียบแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ราคาถูกด้วยนะอ่า ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ